เมื่อระวังศีลภายในได้ปั๊บนี่ศีลภายนอกก็ระวังได้เหมือนกันแต่ไม่บริสุทธิ์หรอกศีลภายนอก เพราะศีลภายในจะเน้นเรื่องของเจตนา บางทีศีลภายนอกผิดก็จริงอยู่นะบางเรื่องนะ ที่จริงแล้วนะกรรมบทห้าเนี่ยสำคัญที่สุด กรรมบทห้านักบวชก็บวกปาราชิกสี่เข้าไป เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อระมัดระวังไม่ให้มัน เออขาดจากความเป็นพระนี่เห็นไหมบวกสังฆาทิเศษเข้าไปอีกสิบสามข้อ แต่พื้นฐานจริงๆของความเป็นคนนะ ศีลห้าให้มันได้ ศีลห้าได้นี่สุดยอดของการเป็นมนุษย์แล้ว แต่สำหรับนักบวชเราคือการประพฤติพรหมจรรย์ ต้องเพิ่มปาราชิกสี่เข้าไปสำหรับนักบวชเห็นไหมเพิ่มสังฆาทิเศษเข้าไประมัดระวังสิบเจ็ดข้อนี้ให้มันได้ ส่วนเรื่องอื่น ไม่ได้ลบหลู่พระวินัยนะว่าไม่ให้ระวังระวังให้ถึงที่สุดแต่ดูที่เจตนา ดูที่เจตนา บางครั้งมันก็ผิด ถ้าจะพูดถึงศีลภายนอกมันรักษาไม่ได้ทุกข้อหรอก ขออย่างเดียวอย่าไปต้องปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสาม แล้วก็ศีลห้าเป็นบาทฐานไว้เนี่ยสำคัญมาก เท่านี้เราก็รับผิดชอบน้อยลงแล้ว ใจมันจะเบา ไม่ต้องไปกังวลว่าอู้ต้องไปไล่ชื่อศีลให้มาได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อกูจะไม่ให้มันผิดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกยากมาก แค่เดินไปเหยียบมดตายมันก็ผิดแล้ว ถ้าจะพูดถึงเรื่องศีลภายนอกนะ เรื่องศีลภายนอกนะ แค่ไปจับเงินอย่างนี้มันก็ผิดแล้วถ้ามองมองเรื่องศีลภายนอก อะไรอีกล่ะแค่เราไปกินน้ำผลไม้เนี่ย ไปกินน้ำแตงโมปั่นนี่มันก็ผิดแล้ว เห็นไหมล่ะบางคนเนี่ยเอาแต่เรื่องเอาแต่ศีลนอกนี่มาตำหนิกันทั้งนั้นเลยทุกวันนี้เราดูนะ ตัวเองรักษาข้อนี้ได้ก็เอาข้อที่ตัวเองรักษาได้แล้วมาตำหนิคนอื่น ทำไมไม่พูดให้มันหมดล่ะ ถ้าพูดต้องพูดให้หมดนะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ต้องพูดให้หมดนะถ้าคิดว่าตัวเองรักษาได้แล้วตำหนิคนอื่นได้มันต้องรักษาให้ได้ทุกข้อด้วยจำแนกมาทีละข้อทีละข้อเลย ว่ารักษาได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ เออเปิด โทรศัพท์ขึ้นมาก็พระจับเงินจับทองพระอย่างงู้นอย่างนี้ มันรักษาได้เป็นบางข้อเท่านั้นแหละศีลภายนอกนั่นนะ เอาอย่าไปกินนะน้ำแตงโมปั่นเนื้อตบปากก็นะ ถ้าไม่กองผ้าขาวเจ็ดชั้นเนี่ยนะ เป็นมหาผลไหมล่ะถ้าจะพูดถึงเนี่ยในตู้เย็นอย่าให้มีนะ พัชเจอร์ไลท์นะพวกน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่มันผ่านความร้อนมาทั้งนั้นนะ มันมันมันไม่ได้คั้นสดแล้วมากองผ้าขาวเจ็ดชั้นนะ ถ้าตำหนิคนอื่นต้องรักษาให้มันได้ทุกข้อนะถึงจะกล้าตำหนิคนอื่นน่ะนะแต่เราเนี่ยยอมรับสารภาพเลยเรารักษาไม่ได้ทุกข้อศีลภายนอก เรารักษาใจเราแค่ดวงเดียว พยายามไม่ไม่ให้มันส่งออกไปตำหนิคนอื่นว่ามันผิดข้อนั้นข้อนี้ แต่ถ้าเขามาถามเราก็พูดได้อยู่ เรื่องของ ปัญญาขั้นสัญญามันมันสามารถอธิบายได้อยู่แต่เราบอกก่อนออกตัวไว้ก่อนว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดเรารักษาไม่ได้ทุกข้อ เออ น้ำส้มคั้นเนี่ยมันต้องคั้นสดๆนะ ห้ามไปดูด น้ำส้มที่อยู่ในกล่องนะถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยผิดนะ เพราะมันผ่านความร้อน มันไม่ได้กองผ้าขาวเจ็ดชั้นนะผิดนะ นี่ อะไรอีกล่ะ เราไม่อยากที่จะไปต่อปากต่อคำกับคนที่มีแต่ศีลนอก เพราะยังไงมันก็เข้าไม่ถึงศีลภายในหรอกถ้าหากเอาแต่ศีลนอกมาตำหนิกันอยู่ตลอด นี่
ขอขอโอกาสครับครูบาแต่ว่าด้วย เรื่อง พวกนี้มันมันด้วย พัฒนาการของอาหารต่างๆเนี่ยเขาก็ ทำความสะอาดมาดีแล้วนะครับ ครูบาทำไมเราจะต้องไปกรองด้วยผ้าเอง
เอาถ้าจะพูดถึงเรื่องพระวินัย พูดได้ก็ต้องทำได้เลยนะ เราถึงออกตัวอยู่ตลอดว่าเรารักษาไม่ได้ทุกข้อเราก็สบายแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยปละละเลยนะ ไม่ใช่ว่าปัดความรับผิดชอบว่าตัวเองรักษาไม่ได้ทุกข้อแล้วไปละเมิดทุกข้อมันก็ไม่ใช่นะ
ความหมายขอโอกาสครับงั้นก็คือถ้าตำหนิคนอื่นอยู่ก็ยังผิดศีลภายในอยู่สิครับครูบา
อ้าวใจมันเป็นทุกข์ไงถ้าตำหนิด้วยเจตนาดีไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ถ้าตำหนิเพื่อก่อไม่เป็นไรแต่ตำหนิเพื่อทำลายคนอื่น หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันสามารถพูดได้หมดเลยแหละแต่การกระทำมันจะทำได้จริงหรือเปล่าต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่ง มันก็ไม่ใช่นะอย่างนี้นะดูที่เจตนานะถ้าตำหนิเพื่อก่อ มันก็เกิดประโยชน์ แต่ถ้าตำหนิเพื่อทำลายบุคคลอื่นให้ญาติโยมก็เสื่อมศรัทธาอย่างนี้มันไม่ไหวนะ เฮ้อถ้าตำหนิไม่ใช่ว่าตำหนิเฉพาะข้อที่ตัวเองรักษาได้ อยู่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง มันต้องรักษาได้ทุกข้อนะมันถึงกล้าตำหนิคนอื่นปาจิตตีมีกี่ข้อล่ะ ทำไมเอาแต่ข้อเดียวเนี่ยมาพูดนะ นิสกีมันมีกี่ข้อล่ะ เอาปาราชิกมันมีสี่ข้อสังฆาทิเศษสิบสามมันมีอยู่สิบสามข้อ อันนี้ยศมันมีอยู่สองข้อป่ะ ทำไมไม่พูดถึงศีลข้ออื่นบ้างล่ะ นิสกีปาจิตตีมีอยู่สามสิบข้อไล่ไปหมดสิรักษาได้ทุกข้อไหม ไล่ไปสิ ปาจิตตีมีอยู่กี่ข้อมีเก้าสิบสองข้อคนที่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมันรักษาได้หมดไหมเก้าสิบสองข้อนั่นน่ะ ประเทศนียามีเท่าไหร่มีอยู่สี่ข้อ มันรักษาได้ไหมล่ะสี่ข้อ เสขียวัตรเจ็ดสิบห้าข้อมันรักษาได้ไหมล่ะเจ็ดสิบห้าข้อนะมันจะไม่พลาดสักข้อเลยหรือ ใครล่ะจะสมบูรณ์แบบขนาดนั้นน่ะ มันต้องเปิดช่องให้ตัวเองด้วยสิเปิดพื้นที่ให้ตัวเอง แล้วก็เปิดพื้นที่ให้บุคคลอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาแล้วมันจะเก่งหมดเลยนะ บวชเข้ามาแล้วมันจะรู้เรื่องหมดเลยเนี่ย อธิอธิกรณ์สมถะเจ็ดข้อก็ อธิบายมาสิรักษาได้หรือเปล่าหรือเจ็ดข้อนั่นน่ะ อธิกรณ์สมถะเจ็ดน่ะ รวมแล้วก็เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ตั้งแต่บวชมาไม่ไม่ผิดสักข้อเลยมันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้หรือเปล่าล่ะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ นี่ตั้งแต่บวชเข้ามาวันแรกบางที บอกว่าตัวเองไม่ผิดสักข้อเลยเนี่ยเราไม่เชื่อหรอกเพราะเราไม่เห็น แต่สำหรับเราเราเห็นพฤติกรรมของตัวเองอยู่ตลอดเราถึงออกตัวไว้ เพื่อไม่ขังตัวเพื่อไม่ให้มันขังตัวเองจนดิ้นไม่ได้ สุดโต่งเกินไปมันก็จะทำลายศรัทธาตัวเองในการบวชโดยไม่รู้ตัวนะ